ว่าคนเราชอบไฟแดงใช่ไหม
ใช่
พอเห็นไฟแดงเนี่ย
จอดหยุดดู
จอดหยุดดูกันใหญ่
ดูสักแป๊บหนึ่งนะดูสักแป๊บหนึ่ง ไฟแดงปุ๊บจอดดูแป๊บหนึ่งก่อน
อ่า
อ่ะ แต่บางที่แม่งไฟแดงมันนานว่ะ
อันนี้เขียวแล้วเขียวแล้ว
เขียวแล้วใช่ไหมเออดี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 
แล้วเวลาใครขับรถ
ไปไปไป ขับดีดีครับดีดี
เวลาใครขับรถปาดหน้าเราอะไรบางทีต้องเข้าใจนะเพราะอะไรรู้ไหม
อ่า
ปวดต้องขี้
เขาอาจจะปวดต้องขี้โดยที่เราไม่รู้ใช่ไหม
โอ้โหคนปวดต้องขี้เนี่ยแม่งโคตรนั่นเลยนั่นน่ะอันนี้สงสัยไอ้ที่นี่ปวดต้องขี้แน่เลย
เออเออข้างหน้าข้างหน้า น่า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  อ่า
ปาดรีบไปรีบไป
รีบไปรีบไป
เดี๋ยวขี้เลอะรถ ถ้าใครไม่เคยปวดท้องขี้เนี่ยจะไม่เข้าใจหัวอกอ่าแต่ถ้าเรานึกถึงว่าคนปวดท้องขี้ปุ๊บเนี่ยรถ
จะไม่รู้ใช่ไหม เออเราจะอารมณ์ดีก็เลยบอกเออให้เขาเออว่า
อารมณ์ดีโอ้ยขี้มันก็ปวดท้องขี้ไปแม่งหาส้วมหาส้วม
แต่มัน หาส้วมอยู่หาส้วมดูแล้วถ้าเกิดตรงไหนรถติดมากๆนี่หาส้วมยากเลยนะ
หิวข้าวเรายังทนได้นะไอ้ปวดท้องขี้แม่งทนไม่ได้นะ
แต่อันนี้มันบนทางด่วนนะ
ไอ้ปวดท้องขี้แม่งทนไม่ได้นะ
อ่าบทเรื่องขี้เนี่ย
ปวดท้องเยี่ยวปวดท้องขี้โอ้โหแม่งแบบ
ไอ้เยี่ยวนี่ยังพอได้นะหาคงหาขวดอะไรมาใส่ใช่ไหม
ขี้ก็หาถุงใส่
เอ้ยขี้เนี่ยลองสภาพดูนั่งกันไปโอ้โหเลอะเลอะเปิดเหม็นย้อยทำไงฮะ
แต่ เยี่ยวในรถนี่ยากนะเว้ย
เออมันมีมันมีคอมฟอร์ตร้อยไงก็ของผู้หญิงเขาก็เป็นแบนๆ
ไอ้แม่ก็เอากระโถนติดรถไว้เลยนะคนกรุงเทพก็คงทำนั่นแหละมีคอมฟอร์ตร้อยแต่พูดถึงถ้าไม่มีคอมฟอร์ตร้อยนี่โหพอจะเยี่ยวให้มันหาที่เยี่ยวลงถุงเลยเยี่ยวนี่ยากมาก เขามีคอมฟอร์ตร้อยของผู้หญิงกับของผู้ชายใช่ไหมอ่ะ
อืมเห็นไหม
มาเจอไฟแดงอีกแล้วหยุดดูอีก
อ่ะจอดดูจอดดูจอดดู
ไฟแดงนี่ไฟแดงนี่สวยนะมันมีขอบกลมๆ
เออ อ่ะ
มีพื้นหลังเป็นขาวมีสีดำแล้วก็ตัดขาว เราจะดูอยู่ดูไฟแดงชื่นชมความเป็นไฟแดง
เออเอาแค่นี้ก่อนนะ
ไฟแดงอ่ะโอเค